ตอนนี้ SAITAME สามารถสมัครสมาชิกแบบรายเดือนได้แล้วนะ เริ่มต้นเพียง 80 บาทสำหรับผู้สนับสนุนขั้นเริ่มต้น 300 บาทสำหรับผู้สนับสนุนระดับกลาง และ 750 บาทสำหรับผู้สนับสนุนทุนหนา เพื่อรับสัญลักษณ์ผู้ติดตามสุดเท่และสติกเกอร์สุดพิเศษ และนอกจากนี้ก็ยังจะเป็นการช่วยสนับสนุนเราเพื่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงในการทำคลิปดีๆต่อไปอีกด้วย หรือจะสนับสนุนเราผ่านทาง Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปที่ท่านถูกใจก็ได้นะ และสำหรับใครที่อยากติดต่อเป็นสปอนเซอร์ ก็สามารถติดต่อพูดคุยกับเราผ่านแชท Facebook Fanpage SAITAME ได้เลยครับ ยินดีให้บริการเสมอ และสำหรับใครที่ชื่นชอบในการเล่นเกมของผม ก็สามารถคลิกที่ playlist หน้าช่อง YouTube และเลือกโปรเจกต์ที่คุณสนใจอยากดูได้เลย มีโปรเจกต์ใหม่ๆอัปเดตตลอดแน่นอนที่ช่อง SAITAME เอาแล้วผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Dragon Quest 3 ใน part ที่ 5 แล้วครับ <laughs> คิดนานนิดนึงโทษที โอเค ผมทำการฟาร์มเลเวลมานิดหน่อยแล้วก็ซื้อยามาแล้วเรียบร้อยนะ ผมเตือนแล้วนะ part ที่แล้ว จากนั้นเราจะออกจากตรงนี้ไปครับ แล้วก็ขึ้นด้านบนเลย มันจะมีพีระมิดอยู่นะครับ นี่อันนี้ จากนั้นตรงนี้จะมีกับดักด้านหน้านะครับ เพราะฉะนั้นชิดกำแพงมา ตรงนี้ แล้วก็หลบออกขวาตรงนี้ นี่ค่อยๆอ้อมเข้านะครับ ตรงกลางมันเป็นหลุม นี่ทีนี้ก็เลือกฝั่งขวาต่อครับ แล้วก็ขึ้นด้านบนเลยตามทาง ปึ๊บ บันไดไปสู่ชั้น2ครับ ของพีระมิด ต่อไปก็ตรงนี้ลงล่างนะครับผม ลงล่างเสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วไปให้สุดครับ ไปให้สุดแล้วก็ขึ้นบนไปเก็บของก่อน โอเค ตรงนี้ ขึ้นบนไป แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีอยู่2หีบ อันนี้ไม่ต้องเก็บนะครับ มันจะไม่มีอะไร หรือไม่ก็เป็นกับดักผมจำไม่ได้ละ แต่อันนี้แหละต้องเก็บ ก็คือเหรียญนั่นเอง สวย จากนั้นเดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปทางเดิมนะครับ เมื่อกี้ที่เราเดินมาเราแยกขึ้นบนใช่ไหม ทีนี้เราจะลงข้างล่างครับ นี่อันนี้เดินตรงลงไปเลย ยังไม่ต้องเลี้ยวกลับทางเดิมนะ นี่ ลงไปให้สุด นี่จะได้อีกหนึ่งหีบมานะครับ เป็นถั่ว Wisdom แล้วก็ย้อนกลับทางเดิมครับ แล้วค่อยหักลงล่าง โอเค ตรงนี้ เดินลงไปเลย แล้วก็เลี้ยวขวา นี่ครับ ก็จะเจอบันได ไปสู่ชั้นเท่าไหร่วะ ชั้น3เนาะ โอเค ตรงนี้จะมีกลไกนิดนึงนะครับ ต้องทำตามผมนะ เลือกที่ช่องสุดท้ายก่อนครับ นี่ ก็คือ4นะ ผมแทนช่องนี้ว่าเลข4นะครับ 4 แล้วก็ย้อนกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อไปช่องที่1นี่ช่องที่1นะครับ ซ้ายสุด 4 1 4 1 เสร็จแล้วก็2ครับ
ตอบเย็ดให้หมดนะ แล้วก็สุดท้ายเป็น 3 รหัสง่ายๆคือ 4123 ครับ แล้วประตูจะเปิดออกให้เราเอาสมบัติได้ ตรงนี้ เรียบร้อย จากนั้นก็ขึ้นตรงกลางครับ ด้านบนเลย ตรงนี้ครับ เดินขึ้นไป มันจะเปิดทางให้เราเข้าไปเอาสมบัติได้นี่เอง โอเค เป็น magic key ครับ กุญแจที่เราตามหานั่นเอง แจ่มมาก ทีนี้เราก็เปิดประตูได้อีกหลายบานเลย แล้วก็ถั่ว ถั่วอีกเม็ดหนึ่ง ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะทำการอ้อมไป ฝั่งซ้ายนะครับ จริงๆซ้ายขวาก็น่าจะเหมือนกัน แต่เราเลือกซ้ายก่อนแล้วกัน มีค่าเท่ากัน เผื่อเราเจอเรื่องดีๆ ขวาร้ายซ้ายดี นี่ตรงนี้ แล้วก็เข้าประตูตรงกลางไปเลยครับ ตรงนี้จะเป็นหีบสมบัตินะครับ แต่ทุกครั้งที่เราเปิดหีบเนี่ย เราจะเจอกับ monster ทุกหีบนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูหีบหนึ่งก่อนแล้วกันนะ จะได้เป็นตัวอย่างให้ดู นี่เราจะไม่ เขาเรียกว่าไง ยังไม่ได้เห็นของข้างในนะครับ แต่เราจะสู้ก่อน นี่ ก็ถ้าเราจัดการได้ปุ๊บเราก็จะได้ของข้างในมา ซึ่งมันมีหลายหีบเลยเห็นไหม รอบๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บทุกหีบเลยนะครับ แต่ว่า ตอนที่ สู้เนี่ยผมอาจจะตัดออกหมดเลย ก็คือเดี๋ยวตัดให้ดูว่าเปิดหีบครบแล้วแล้วกันนะ ส่วนได้อะไรนี่เดี๋ยวไปลุ้นเอาเองกันแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่าเสียเวลาไม่งั้นคลิปจะยาวมากเลยกว่าจะฆ่าได้หมดทุกตัวเนี่ย สู้ประมาณ 10-20 ครั้งได้ 10 ครั้งประมาณ 10 ครั้งได้ โอเค ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะไล่เปิดหีบให้ครบว้ามาละ มาเจอกันตรงนี้เลย <laughs> หีบสุดท้าย โอ้ยอย่างนานเลยนะ ผมใช้เวลา โอเค เรียบร้อย เป็นเหรียญหีบนี้เป็นเหรียญ โอเค ครบละ ดูดิ บาดเจ็บกันใหญ่เลย แล้วฮิวไม่ได้ด้วยนะ ต้องใช้ยาว อันนี้แค่จุดเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวจะมีจุดที่ผมต้องไปลุยต่ออีกข้างล่าง มาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะได้พักเบรกด้วยการออกไปข้างนอกก่อน อันนี้เก็บหีบซะ สวย แล้วก็ขึ้นด้านบนเลย เราจะมาโผล่บนยอดพีระมิดนะครับ ตรงก่อนจะโดดลงไปเนี่ย มันจะมีของตรงนี้ นี่ตรงนี้ ก็คือเหรียญอีกหนึ่งอัน พอเราเก็บปุ๊บเราก็โดดลงไปได้เลยครับ ไม่มีอะไรละ โอเค ตรงนี้เราออกมาข้างนอกแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะทำการฮิว ให้กับทุกคน เพราะว่าเราใช้ skill ได้ละตอนอยู่ข้างนอก เสร็จแล้วเราจะกลับเข้าไปเก็บอีกหนึ่ง item ที่โคตรดีนะครับ นั่นคือ item สำหรับนักกังฟู กรงเล็บทองนั่นเอง ผมจะออกไปเก็บเลย แต่ตรงเนี้ยใช้เวลานานมากแน่ๆ ผมบอกเลยว่านานโคตรๆ เพราะว่าหลังจากที่เราเก็บไอ้กรงเล็บมาแล้วเนี่ย เราจะต้องสู้นะครับ ไซตาสำรวจพื้นที่เท้า ดูสิเจอบันไดซ่อนอยู่ เรียบร้อย ก็คือถ้าเราเก็บกรงเล็บมาปุ๊บเนี่ยทุก1ก้าวที่เราเดินเราจะเจอ monster ทุกครั้งนะครับเพราะงั้นโคตรนานกว่าจะเสร็จ แต่ก็คุ้มนะอาวุธที่ได้มาก็ดี ถือว่า1ก้าวที่เราเดินแล้วเจอ monster ก็คือเก็บเลเวลไปแล้วกันนะครับไม่ซีเรียส โลงศพเก่าแก่ตั้งอยู่บนแผ่นหินเปิดดูไหม เปิดครับ สายตาเปิดฝาโลงอย่างระมัดระวัง กรงเล็บทองเปล่งประกายระยิบระยับอยู่ข้างใน ต้องเป็นของมีค่ามหาศาลแน่ถูกต้องสายตารีบเก็บเข้ากระเป๋าอย่างดีใจ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับเสียงลึกลับดังขึ้นอย่างน่าขนลุก ขอให้คำสาปของคนโบราณจัดการโจรที่มาขโมยกรงเล็บทองได้เถิด เอาละครับ จากนี้ก็เติมทุกอย่างให้เรียบร้อยนี่ผมอัดยาให้ในตัวละครทุกตัวนะครับเผื่อสำรองไว้ เดี๋ยวผมเอากรงเล็บทองให้ชนลี่ใส่ก่อน คราวนี้ละมึง damage หนักแน่นอน กรงเล็บทองนี่ ของดีอันนี้ของดีบอกเลย ดูดิ damage บวกขึ้นมา50นะครับ แจ่มมาก สวย นี่ก็เดินย้อนออกไปครับนี่ทุก1ก้าวเราจะเจอศัตรูตลอดแบบนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวจากนี้ผมจะทำการตัดออกให้หมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมสู้ให้ดูแค่ชุดเดียวพอนะครับที่เหลือมันก็จะประมาณนี้แหละสลับไปสลับมาแล้วก็ตีไปเรื่อยถ้าเลือดลดก็ใช้ยานะครับ ไม่สามารถใช้ skill warp ออกได้ด้วยนะบอกก่อนเลย เพราะมันห้ามใช้ skill ถูกปะล่ะที่ dungeon นี้ ผมถึงได้เตือนว่าให้พกยามาเยอะๆไม่งั้นไม่รอดแน่นอนโอเคงั้นจากนี้เดี๋ยวผมจะตัดแล้วนะครับจะได้ไม่เสียเวลามันน่าจะเยอะ ไม่ใช่ตัดดิเร่งความเร็วโอเคลุย เอาละประมาณแถวๆนี้น่าจะโอเคแล้วนะ เดี๋ยวผมจะได้ขึ้นไปด้านบนละ แม่โคตรนาน คนดูอาจจะดูแค่ประมาณไม่กี่นาทีนะครับ แต่ของผมคือ <laughs> โอ้โหหลายนาทีเกือบชั่วโมงได้เนี่ย ติดอยู่ในเนี้ยเดินมาก้าวหนึ่งตี เดินมาก้าวหนึ่งตีเนี่ย โหเร็วจ่าพัดขึ้นเลยอะ โอเคออกมาข้างนอกได้แล้วนะครับ จากนั้นเราจะทำการ ซูมไปที่ เมือง อะไรนะโรมาเลีย มา ทีนี้ก็เจ็บสาหัสกันเลยทีมเรา ไปเติมเลือดก่อนเลยครับ ค่อนข้างบาดเจ็บเยอะ ใช้ยาไปเปลืองเหมือนกันนะ เพราะมันมาเรื่อยๆ ขนาดฟาร์มเร็วมาแล้วนะ ถ้าไม่ฟาร์มจะขนาดไหน ไม่น่ารอด หรือไม่ก็ต้องอัดยาเยอะๆเลยอะ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นด้านบนตรงนี้นะครับ เพื่อที่ไปทางเชื่อมด้านซ้าย นี่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปทวีปใหม่แล้วก็ไปอาณาจักรใหม่กันครับ นี่กุญแจที่เราได้มา magic key มาเปิดประตูนี้ แล้วก็ฝั่งซ้ายต่อครับ พอข้ามมาอีกฝั่งปุ๊บก็ออกไปข้างนอกเลย จากนี้เราจะเดินข้ามสะพานแล้วก็เดินลงใต้นะผม นี่ มาที่เมืองนี้เลย จัดไปครับ อาณาจักรนี้ก็เดี๋ยวพาเก็บของนิดนึงก่อนแล้วกัน ไหนๆก็เข้ามาใหม่ละ เริ่มจากที่โรงแรมลิ้นชักตรงนี้ ไม่มีอะไร แล้วก็ตรงนี้ครับในคอกม้าจะมีของอยู่ที่พื้นมุมขวาบน นั่นก็คือเหรียญนั่นเอง แจ่มแมว พาเก็บของให้ครบอะบอกเลย จากนั้นก็อ้อมด้านขวาขึ้นไปครับ ตรงนี้ อันนี้มีถุงอยู่ มีถุงอยู่ด้านบนนี้นะครับ สังเกตดีๆ แต่ด้านในมีถั่วหนึ่งอัน สวย จัดว่าแจ่ม อันนี้ไม่มีอะไร จากนั้นก็เดี๋ยวจะอ้อมขวาของหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกัน ใช่ป่าวะ เฮ้ย ไม่ใช่นี่ หรือว่าใช่วะ เดี๋ยวขอลองดูนะ แป๊บนึง ใช่ป่าวะ <laughs> มันหลายเมืองบางทีก็ลืมๆนะ น่าจะใช่นะ เดี๋ยวผมลองอ้อมขึ้นไปดูก่อน หลายเมืองมันชอบใช้ลูกเล่นเนี้ย อ้อมแบบติดขอบไปเพื่อเดินไปสำรวจอะไรเงี้ย ใช่ใช่ใช่ถูกละ อันนี้แหละ เดี๋ยวมันจะมีทางลงใต้ดินนิดนึงเพื่อไปเก็บของนะครับ ผมเก็บของให้ดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยว part หน้าจะได้ลุยเนื้อเรื่องแบบเต็มที่ โอเค ในหม้อมีเหรียญอีกหนึ่งอัน มีนักบวชมาอยู่ที่ใต้ดินตรงนี้นะครับ แล้วก็ชั้นหนังสือ ไม่มีอะไร อุ้ยกดผิด ผมจะเข้าอีกชั้นหนึ่ง อันนี้มีเป็นเรื่องราวที่เศร้าที่สุดที่เคยมีมา โอเค เก็บมาครับ จากนี้เราก็จะเดินหน้าเข้าไปในปราสาทได้เลยแหละ ไม่น่ามีอะไรละ ไป ย้อนออกมาเพื่อที่จะกลับเข้าไปใหม่ จากตรงนี้น่าจะใกล้กว่า ด้านล่างไม่มีอะไรนะครับ เข้าปราสาทได้เลย ปราสาทก็เหมือนจะมีของให้เก็บอีกนะ เดี๋ยวเก็บของให้ดูแบบจุกๆเลย part นี้ หีบ3อันนี่ เข้าไปเก็บก่อน อาจจะต้องยอมเจ็บตัวหน่อย แต่ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา เก็บมาครับ อันนี้เป็นคาถานะครับ แล้วก็ตรงกลางเป็นทัวร์โอเค ทัวร์ก็ยังโอเค ส่วนอันซ้ายเป็นรอยสักอะไรสักอย่าง ซึ่งน่าจะบวกพลังโจมตีถ้าผมจำไม่ผิด ห้องนี้ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปหาพระราชาก่อนเลยอย่างแรก ไปรับภารกิจสำหรับ part หน้ากัน มาคุยเลยครับ เขาว่ากันว่าดินแดนทางตะวันออกเนี่ยมันมีพริกไทยที่เติบโตอยู่มากเลยนะ จงเดินทางไปที่นั่นนักผจญภัย แล้วนำข่าวสารไปบอกข้า หากเจ้าได้พริกไทยล้ำค่ามาแล้วก็ ข้าจะยกย่องว่าเจ้าเป็นวีรบุรุษแล้วก็มอบเรือธงของข้าให้เป็นรางวัลแก่เจ้าเลยนะ แสดงจดหมายนี้ให้คนแคระนอร์ดี้ที่อาศัยอยู่ในถ้ำที่จะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกดูล่ะ เขาจะอนุญาตให้เจ้าผ่านไปได้ ไซตาได้รับ จดหมายราชโองการมา โอเค ออกไปได้แล้วไซตาขอให้พระเจ้าอวยพรให้เจ้าด้วย โอเคภารกิจของเราก็คือต้องไปเอาพริกไทยนะครับมาให้กับพระราชา เพื่อแลกกับเรือซึ่งเรือนี่แหละจะทำให้เราเดินทางไปได้เกือบทั่วโลกเลยเกือบทุกจุดเลย มาเดี๋ยวเราตัด part หน้าเมืองแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมจะฟาร์มเลเวลบวกอีกนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเอาพริกไทยกันใน part หน้าครับผมสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย